เรื่องกรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคพึงทำ สามร้อยเก้าสิบ ภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคพึงทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่ห้าทำกรรมไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ ภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคพึงทำ สงฆ์มีสิกขมานาเป็นที่ห้า ละ มีสามเณรเป็นที่ห้า มีสามเณรีเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ต้องอันติมาวัตถุเป็นที่ห้า มีภิกษุ ผู้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่เห็นว่าเป็นอาบัติเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่สละทิฏฐิบาปเป็นที่ห้า มีบัณฑะเป็นที่ห้า มีคนลักเพศเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้เข้ารีดเดียรถีเป็นที่ห้า มีสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ห้า มีคนผู้ฆ่ามารดาเป็นที่ห้า มีคนผู้ฆ่าบิดาเป็นที่ห้า มีคนผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่ห้า มีคนผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำลายสงฆ์เป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำลายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิตเป็นที่ห้า มีอุภโตพยัญชนกเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้เป็นนานาสังวาสเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้อยู่ในนานาสีมาเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้อยู่ในอากาศด้วยฤทธิ์เป็นที่ห้า สงฆ์ทำกรรมแก่ภิกษุใด ภิกษุนั้นเป็นที่ห้าทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ เรื่องกรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคพึงทำจบ